ของอย่างเดียวกัน แต่ยี่ห้อต่างกัน วัตถุดิบต่างกัน คุณภาพต่างกัน ก็มีราคาแพงต่างกันได้ค่ะ วันนี้ hon hot จะพามาชมสิ่งของธรรมดาที่อยู่รอบตัวคุณในชีวิตประจำวัน แต่ราคาของมันกลับแพงอย่างไม่น่าเชื่อ มาลองดูกันว่าของแต่ละอย่างจะมีราคาแพงขนาดไหนกันค่ะ หนึ่ง ยาสีฟันรสมิ้นท์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ใครจะไปคิดว่ายาสีฟันธรรมดาธรรมดาจะมีราคาหลักพันได้ แต่สำหรับติโอเดน ยาสีฟันรสมิ้นท์ที่มีการจดลิขสิทธิ์บัตร ส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากโกโก้ ไม่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ที่ทางติโอเดนเคลมว่ามันเป็นอันตราย แถมยาสีฟันนี้จะทำให้คุณฟันขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และปกป้องฟันได้ยาวนานตลอดวัน สอง ฝารองชักโครก สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นี่คือฝาชักโครกแบบแฮนด์เมด โดยมันทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ วัตถุดิบจากธรรมชาติ ทำให้มันมีน้ำหนักเบาหวิว เหมาะกับชักโครกทุกแบบค่ะ สาม หูฟัง หกร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ หูฟังของ Glow Striker ที่อ้างว่าการใส่หูฟังฝังเพชร ที่มีส่วนประกอบเป็นทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะช่วยทำให้คุณภาพของเสียงดนตรีมีความไพเราะยิ่งขึ้น ใครที่มีหูเทพ น่าลองซื้อไปทดสอบดูสักอันนะคะ สี่ สบู่ แปดร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ปกติสบู่ก้อนถือว่าเป็นของที่ราคาถูกมาก แต่ไม่ใช่ก้อนนี้ค่ะ สบู่ก้อนนี้ทำมาจากสารสกัดน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ที่มีคุณภาพสูงสุดจากออสเตรเลียใต้ค่ะ ห้า ถุงเท้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ ที่มันมีราคาขนาดนี้ ก็เพราะมันทำมาจากขนของตัววิคูยา สัตว์ที่เป็นญาติของอัลปาก้า ที่อยู่แถบเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรูนั่นเอง ขนของเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบทอผ้าที่แพงที่สุดในโลกด้วย เพราะความนุ่มและความอุ่นของเจ้าขนตัวนี้ทำให้ชาวอินคาถึงกับออกกฎว่าห้ามคนทั่วไปที่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์สวมใส่สิ่งทอจากขนวิคูยาเด็ดขาด ปัจจุบันวิคูยาเหลือไม่ถึง หกพัน ตัวแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงผลิตออกมาขายได้เพียง สิบ คู่เท่านั้น หก โคมไฟเมฆ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ โคมไฟเมฆเก๋ๆนี้ถูกออกแบบโดย Kaufmann Mercantile ซึ่งมันไม่ใช่โคมไฟธรรมดาที่สร้างแสงสว่างภายในห้องเพียงอย่างเดียว แต่มันสามารถสร้างเสียงพายุ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และฝนตก แถมคุณยังสามารถเลือกความสว่าง และสีของเมฆได้อีกด้วย เจ็ด มีดทำครัว ห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ มีดทำครัวยี่ห้อเนสมุกที่มีราคาแพงหูฉี่อย่างไม่น่าเชื่อ โดยใบมีดของมันทำมาจากเหล็กกล้าคาร์บอน ด้ามจับทำจากไม้เบิร์ดที่ทนทาน และมีส่วนฐานที่ติดกับใบมีด และด้ามจับเป็นเงินแท้ นอกจากนั้นมันยังมาพร้อมกับกล่องไม้ที่เคลือบแลกเกอร์ ซองหนังแท้ที่รับมีด และน้ำมันเคลือบมีดอย่างดี แปด ดินสอ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นดินสอรุ่นพิเศษที่ออกมาในโอกาสที่บริษัทเฟเบอร์คาสเทลก่อตั้งมาครบ สองร้อยสี่สิบ ปี ในปี สองพันหนึ่ง ตัวแท่งทำจากไม้มะกอก อายุ สองร้อยสี่สิบ ปี ปลายด้ามที่ยึดยางลบ ปลอก และกบเหลาดินสอทำจากทองคำขาว สิบแปด กะรัต ซึ่งด้านบนของปลอกสลักตาของเฟเบอร์คาสเทลและประดับด้วยเพชรเล็กๆ อีก สาม เม็ดค่ะ ดินสอรุ่นนี้ผลิตออกมาเพียง เก้าสิบเก้า แท่งเท่านั้น แต่ถ้ามีเงินไม่พอสำหรับซื้อหนึ่งใน เก้าสิบเก้า แท่งนั้น ก็มีรุ่นธรรมดาลงมาค่ะ หน้าตาคล้ายกันแต่มี สาม รุ่นให้เลือก ได้แก่รุ่นไม้เซดาสีเทา รุ่นไม้เซดาสีดำ และรุ่นไม้เซดาสีน้ำตาล ทั้งสามรุ่นนี้ใช้โลหะธรรมดาทำปลอก ราคา สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรุ่นไม้เซดาสีน้ำตาล หุ้มปลอกเงินสเตอร์ลิง จะราคา สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และทั้งสามรุ่นนี้ไม่มีเพชรประดับที่ด้านบนของปลอกดินสอค่ะ เก้า เกมเศรษฐี หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ บริษัทเกมซอนติกได้ตัดสินใจทำเกมเศรษฐีที่มีกระดานหุ้มด้วยหนังแท้ ตัวหนังสือที่ถูกสลักลงไปบนกระดานถูกทำมาจากทองคำ ส่วนชิ้นบ้าน โรงแรม และตัวเดินทำมาจากเงินแท้ทั้งหมด สิบ หมวกฟางสาน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หมวกใบละหลายพันก็ว่าแพงแล้วนะคะ แต่นี่เป็นหมวกฟางสานราคาใบละ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาดูกันว่าทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ หรือว่ามันทำมาจากเพชรกัน ไม่ใช่เลยค่ะ มันทำมาจากฟางธรรมดาธรรมดาตามฟาร์มทั่วไป แต่เจ้าของบริษัทบอกว่ามันคืองานฝีมือ หมวกปานามาของแท้ต้องให้คนพื้นที่สานฟางกับมือกันทีละเส้น ซึ่งหมวกของบริษัทเขาก็ใช้แรงงานฝีมือผู้เชี่ยวชาญการทอหมวกโดยเฉพาะ ทำให้หมวกเรียบเนียน สวมใส่และดูผู้ดีอย่างแน่นอน ราคานี้ไม่ใช่ค่าแบรนด์ แต่เป็นราคาจากแรงงานและศิลปะล้วนๆค่ะ สิบเอ็ด ไอโฟน เจ็ด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สจวตฮิล ช่างทำอัญมณีจากลิเวอร์พูล ได้เปลี่ยน ไอโฟน เจ็ด ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็น ไอโฟน สุดหรูหรา ที่มีแต่ไฮโซต้องการ เพราะเขาเปลี่ยนตัวเครื่องทั้งหมดให้เป็นทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต ซึ่งนั้นทำให้ราคาของมันแพงหูฉี่จริงๆ สิบสอง มีดโกน หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านสี่แสนสามหมื่น บาทค่ะ มีดโกนยี่ห้อ ซาเฟียโร รุ่นนี้แพงราวกับทำจากนอกโลก แต่คำพูดนี้อาจจะฟังไม่เกินเลยไปนัก เพราะด้ามจับของมีดโกนนี้ถูกทำมาจากโลหะที่สามารถพบได้เฉพาะในเศษอุกกาบาตเท่านั้น ส่วนใบมีดทำมาจากไพลินขาวที่ทำให้มันคมที่สุดในโลก และยังมีสลักเล็กๆที่ทำมาจากทองคำขาวอีกด้วย สิบสาม กระดาษชำระ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าสิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่คือกระดาษชำระของบริษัทสัญชาติออสเตรเลีย Toilet Paper Man ที่ทำมาจากทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต ที่พร้อมจะขายให้คุณในราคาตามมูลค่าที่ควรจะเป็น แถมคุณจะได้แชมเปญฟรีอีกหนึ่งขวด เพื่อเอาไว้ฉลองการลงทุนกับกระดาษชำระม้วนนี้อีกด้วย สิบสี่ กาน้ำชา สามล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสองล้านเก้าแสน บาทค่ะ กาน้ำชาสุดพิเศษนี้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กาน้ำชาที่โด่งดังที่สุดในโลก โดยมันถูกทำมาจากทองคำแท้ ตกแต่งด้วยเพชรกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เม็ด และทับทิมอีก ห้าร้อย เม็ด ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ราคานี้ยังไม่ใช่ราคาสุดท้าย เพราะยังมีผู้ซื้ออีกหลายรายที่พร้อมจะให้ราคาสูงกว่านี้ สิบห้า กระเป๋า สามจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ บริษัทโมฮาวาดได้นำเสนอกระเป๋าที่ทำจากทองคำ สิบแปด กะรัต และประดับด้วยเพชรหลากสีจำนวนถึง สี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด เม็ด น้ำหนักรวมกว่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง กะรัต จนได้รับการบันทึกจาก Guinness Book ในปี สองพันสิบเอ็ด ว่าเป็นกระเป๋าถือที่แพงที่สุดบนโลกใบนี้ สิบหก แฟนตาซีบรา สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แฟนตาซีบราของ Victoria's Secret ชื่อชุดว่า Royal Fantasy Bra ราคา สิบ ล้านดอลลาร์ ประกอบไปด้วยอัญมณี สี่พันสองร้อย ชิ้น มีทับทิม เพชร แซฟไฟร์ ทอง รวมถึงจี้ทับทิมหนัก ห้าสิบสอง กะรัต และเข็มขัดเข้าชุด ใช้เวลาทำนานกว่า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ สิบเจ็ด แหวน เจ็ดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ บริษัทเครื่องประดับสุดหรูอย่างชวิตได้ก้าวข้ามไปอีกขั้น โดยการสร้างแหวนเพชรที่มีหนึ่งเดียวบนโลกนี้ออกมาได้สำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วแหวนวงนี้ไม่ใช่แหวนเพชรธรรมดา แต่มันคือเพชรทั้งแหวน เพชรล้วนๆ ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมิน ที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ